ไฟอลังการมากเลย นี่เนาะ ที่วัดปากพิงตะวันตกเนาะก็จะมีงาน ปิดทองยกช่อฟ้าเนาะ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่เจ็ดเมษายนนี้เนาะ ตอนนี้เขาลองไฟเนาะ ไฟสวยมากเลยเนาะอันนี้แค่เริ่มต้นเนาะอันนี้แค่เริ่มต้นเขา ลองไฟ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ปิดทองเนาะปิดทองยกช่อฟ้า วิหารหลวงพ่อฉัตรแก้วเนาะ บุญหลายนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ นี่ที่คอสะพานเนาะ สะพานนี่ข้ามคลองเนาะคลองชลประทาน ก็จะเข้าไปสู่โรงเรียนแล้ววัดปากพิงตะวันตกเนาะ นี่ไฟตรงสะพานนะคะ อืม ยามค่ำคืนเนาะไฟสวยมากเลย อืม ตรงนี้ถ่ายตรงคลองชลประทานเนาะ อืม นี่สวยมากเลย ก็ยังไม่ดึกเนาะช่วงหัวค่ำเนาะก็จะมีรถ เกษตรเนาะ ชาวไร่ชาวนาก็จะกลับจาก นากันนะ อยู่ตรงสะพานอันนี้เป็นสะพานนะคะเป็นสะพานทางเข้าไปโรงเรียนวัดปากพิงกับวัดปากพิงตะวันตกนะครับ อืมสวยมากเลยครับ
ซื้อมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิครับถ่ายวิว วิวแม่น้ำวายุสื่อถ่ายวิวแม่น้ำสวยๆ
ซื้อมาทำไมซื้อมาก็ไม่ได้ใช้
อันนี้คลองชลประทานหน้าบ้านน้องวายุเนาะ สวยมากเลยยามค่ำคืนนะครับ มองจะมองไม่เห็นประตูน้ำเนาะเพราะว่ามันไกลเหมือนกันตรงนี้เนาะ มันเป็นเวลากลางคืนเนาะก็จะมองไม่เห็นนะครับ รถก็จะเข้าออกกันตลอดเวลานะคะ อือฮึ นี่ข้ามคลองมาแล้วก็จะถึงโรงเรียนเนาะ ก็จะถึงโรงเรียน โรงเรียนวัดปากพิงตะวันตก ก็จะมีไฟเนาะ สวยมากเลยครับ นี่โรงเรียนวัดปากพิงตะวันตกเนาะ นี่ก็ วัดก็จะไปอีกเนาะ ถ้าเลยสะพานตรงนี้ไป ก็จะเป็นแม่น้ำน่าน อันนี้ทางเข้าวัดเนาะ ทางเข้าวัดปากพิง ตอนนี้ก็ยังมืดอยู่ รอวันงานอีกเนาะ ที่ไฟแท่งๆนั่นก็จะเป็นสะพานเนาะ ข้ามแม่น้ำน่าน เขตเป็นเขตติดต่อ อืม สวยมากเลยครับ จะมืดหน่อย เข้าไปดูข้างในกันครับ นี่เข้ามาในบริเวณวัดเนาะ ก็จะเริ่มมีร้านค้าแล้วเนาะ ร้านค้าเริ่มมาจับจองแล้วครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ นี่ก็หน้าศาลเนาะ หน้าศาลพระเจ้าตาก ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ สวยมากเลยครับ ยังไม่ใช่วันงานเนาะ ก็ยังไม่เปิดศาล เราถึงวันงานก็น่าจะเปิดนะ ตอนนี้ร้านค้านะครับ ร้านค้าเริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ เริ่มมาทยอยมาจับจองกันเนาะ เชิญนะครับ เชิญมาเที่ยวงานวัดปากพิงตะวันตกนะครับ ไปต่อครับ นี่ไฟเนาะมีทุกหย่อมหญ้าเลย สวยมากเลยครับ อืม สวยที่สุดเลยครับ เชิญมานะครับ งานยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
ดูวิธียังไม่มา
ยังเวทียังไม่มา อันนี้เพิ่งเขาเริ่มมาวันนี้เพิ่งเริ่มต้น ตามไปดูตรงวิหารหลวงพ่อกันนะครับ ตรงนี้เนาะเป็นจุดที่วิหารหลวงพ่อ ที่เป็นที่ตั้งของวิหารหลวงพ่อนะครับ ไฟสวยมากเลยครับ เชิญมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ไฟสวยมากเลยครับ ดูน้องวายุเข้าไปทั่วหมด
ดูถ่ายตรงวิหารนั้น
นะ อื
คนมาเที่ยว
ม สวยมากเลยครับ เชิญมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ อืม งานยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ได้บุญได้กุศลนะครับ นานทีปีครั้ง สวยมากเลยครับ ไฟอลังการมากนะครับ นี่ไฟจิงโจ้กับไฟหมีภูยังไม่ติดใช่ไหมวายุ
เอ้ยไฟจิงโจ้ติดแหละ ไฟจิงโจ้ยังไม่ได้ติดไฟหมีภูติดแค่ตรงตรงก้นส่วนไฟ
อืม
ส่วนไฟม้ายูนิคอร์นยังไม่ได้ติดเลย
อืม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาดูวันงานวันจริงอีก ภาพที่เห็นตรงหน้านี่คือวิหารนะครับ วิหารหลวงพ่อฉัตรแก้วนะครับ ที่จะยกช่อฟ้ากันเนาะ สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ แม่น้ำน่านเนาะ อันนี้แม่น้ำน่าน ก็จะมืดเนาะตอนนี้ ก็จะมองไม่เห็นแม่น้ำ ตอนนี้ยังไม่ใช่วันจริงนะครับ วันจริงก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเนาะ อันนี้ก็จะมาถ่ายให้ลงกันดูกันเนาะว่าจะมาเชิญชวนให้มาเที่ยวงานกันเยอะๆนะครับ ปิดทองยกช่อฟ้าเนาะ วิหารหลวงพ่อฉัตรแก้วนะครับ นี่ด้านริมน้ำ สวยงามมากเลยครับ นี่ศาลเนาะ ศาลพระเจ้าตากนะครับ มาดูใกล้ๆชัดๆเลยนะครับ
ซื้ออะไรอ่ะเดี๋ยว รถเด้อ
อันนี้ก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ กำลัง จะขึ้นสะพานข้ามคันคลอง กลับบ้านน้องวายุแล้วครับ
อุ้ยสวยหมดเลยอ่ะสวยเนาะ
ลงยูทูบ
ก็ให้มาเนี่ย ก็ให้มาแล้ว
สรุปซื้อแค่น้ำ
นี่คันทองนะคะ